สวัสดีค่ะสวนSmooth farm นะคะ วันนี้คุณก็จะมาห่อชมพู่หยกขาวนะคะ เตรียมวัสดุ อุปกรณ์มาห่อเรียบร้อย เดี๋ยวคุณจะมาแบ่งปันประสบการณ์ความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนๆนะคะ ว่าเราห่อชมพู่ระดับไหนนะคะ หลังที่ดอกเขาบานแล้ว ปลอดภัยที่สุดห่อแล้วผลจะไม่ร่วงนะคะ แบบไหนห่อแล้วผลร่วงนะคะ ตามประสบการณ์ที่คุณได้ทำมานะคะ เดี๋ยวคุณจะมาแบ่งปันประสบการณ์ให้เพื่อนๆนะคะ ได้นำปรับไปใช้กันนะคะ ไม่ว่าท่านที่จะปลูกไว้กินหรือปลูกไว้เพื่อจำหน่ายเล็กๆน้อยๆนะคะ ได้นำเอาไปใช้กันนะคะ หรือใครมีประสบการณ์อะไรที่ดีกว่าก็สามารถแนะนำกันได้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ต้นนี้นะคะเป็น ชมพู่ หยกขาวนะคะ จะมีหลายรุ่นหลายระดับนะคะ คุณได้ห่อไว้บ้างแล้วนะคะ มันออกไม่พร้อมกันนะคะ เพราะว่าคุณไม่ได้ใช้อะไรบังคับเขาเนาะ คุณใช้แบบให้เขาออกเป็นธรรมชาติเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมุดมาดูตรง กลางต้นของเขานะคะ อืม ว่าระดับไหนนะคะที่คุณห่อแล้วนะคะ จากประสบการณ์ที่ห่อมานะคะ เราจะห่อตรงช่วงไหนของเขาดีนะคะ ว่าเขาจะร่วงหรือไม่ร่วงนะคะ อันดับแรกเลยคุณให้ดูช่อนี้ก่อนนะคะ ช่อนี้เกสรเขาเพิ่งจะร่วงไปเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะคะ ช่วงนี้อยู่ในระดับที่อันตรายอยู่นะคะ ถ้าเราห่อไปนะคะ ร่วงในถุงนะคะ โอกาสร่วงในถุงมีเปอร์เซ็นต์เยอะมาก ความเสียหายเยอะมากนะคะ ควรจะสังเกตตรงนี้นะคะ ตรงใต้สะดือเขานี่ เขาจะยังเขียวใหม่สดอยู่นะคะ อันนี้คุณใช้เฉพาะชมพู่หยกขาวนะคะ หลักการอันนี้ เท่าที่คุณทำมานะคะ คุณก็สังเกต คุณก็ห่อ แรกๆคุณก็ห่อไปแบบ ห่อทุกๆระดับอะ ดอกร่วงใหม่แบบนี้นะคะ ตูดเขายังเขียวๆอยู่แบบนี้นะคะ คุณก็ห่อปรากฏว่าร่วงนะคะ เปอร์เซ็นต์การร่วงสูงมากนะคะ อ่า อันนี้ ก็คงจะยังร่วงอยู่ แต่ จะมีโอกาสร่วงน้อยกว่าไอตัวเมื่อกี้ที่คุณให้ดูนะคะ ระยะที่ปลอดภัยนะคะ ปลอดภัยก็คือระยะนี้นะคะ นี่ตูดเขาจะเขียวๆแล้วนะคะ อันนี้ห่อไปก็คือลดการร่วงในถุงน้อยลงนะคะ แต่ก็ยังคงมีร่วงให้เห็นนะคะ ส่วนระยะที่ปลอดภัยจริงๆจริงๆนะคะ คือระยะนี้ค่ะ เข้าเป็นลูกระฆังคว่ำแล้วนะคะ แบบนี้ อันนี้คือระยะปลอดภัยที่สุดนะคะสำหรับชมพู่หยกขาว คือห่อไม่ร่วงแน่นอนนะคะ ถ้าไม่มีแมงหรือตัวหนอนเข้าไปเจาะนะคะ และที่สำคัญเวลาเราจะห่อ เราต้องทำความสะอาดตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าสวนปลอดสารจะมีปัญหามากคือจะมีตัวบุ้งนะคะ ตัวบุ้งตัวเล็กๆอ่ะเข้าไปทำรังอยู่ในนี้นะคะ ถ้าเราไม่ดึงไม่ทำความสะอาดออกมานะคะ นี่เราดึงตรงไอ้ที่ว่ามันเป็นฝอยๆนี่ออกมา ถ้าเราไม่ทำความสะอาดเราห่อไปเสียหายเยอะนะคะ คุณลองทำมาหมดทุกอย่างแล้ว แล้วก็กลับเก็บเป็นประสบการณ์นะคะ ในการทำชุดต่อๆไปนะคะ แล้วก็จะได้เอามาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะ ได้นำปรับไปใช้ในสวนของท่านเองนะคะ นี่ รุ่นนี้ก็ห่อได้แล้วนะคะ รุ่นนี้ก็อยู่ในระยะของความปลอดภัยแล้วนะคะ นี่เขากลายเป็นรูประฆังคว่ำแล้วนะคะ ส่วนรุ่นที่ไม่ปลอดภัยก็คือมันจะเป็นทรง ทรงคล้ายๆหมวกเจ๊ก <laughs> เขาเรียกหมวกเจ๊กอะเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วตูดเขานี่ก็ยังเขียวอยู่ อันนี้ยังห่อไม่ได้นะคะ เพื่อนๆรออีกสักนิดนึง ให้เขามาอยู่ตรงนี้ก่อนนะคะ และระยะที่อันตรายที่สุดนะคะ คน โดยส่วนมากนะคะ ที่เขาปลูกไว้กินเขา ที่ห่อกันนะคะ เดี๋ยวคุณจะพามาดู อันนี้เป็นระยะที่อันตรายที่สุดนะคะ ในการห่อ ระยะนี้จะโดนแมลงวันทองเข้าทำลายแล้วนะคะ สังเกตยังไงเวลาโดนแมลงวันทองเข้ามาทำลายนะคะ สังเกตที่ลูกเขาค่ะ ถ้ามีแมลงวันทองมาทำลาย มันจะมีจุดดำๆตรงที่ลูกเขา แล้วก็จะมีน้ำนะคะ จุดดำๆมันจะมีน้ำใสๆเยิ้มออกมานะคะ อันนั้นคือโดนแมลงวันทองต่อยแล้วนะคะ แต่ช่อนี้ยังไม่โดนนะคะ คุณตรวจดูแล้ว ช่อนี้ยังไม่โดนแมลงวันทองต่อย เพราะฉะนั้นเราก็ห่อได้เลยนะคะ ส่วนลูกนี้ โดนตัวบุ้งเจาะกินนะคะ นี่เราเด็ดออกเลยนะคะ เราก็จะเหลือไว้แค่ที่เราจะห่อสวยๆแค่นี้เลยนะคะ นี่ระยะนี้อันตรายนะคะ ถ้าเป็นไปได้อย่าปล่อยถึงระยะนี้ นะคะ ถ้าดูไม่เป็นก็ให้เด็ดทิ้งเลยนะคะ ไม่สมควรเสี่ยงที่ห่อนะคะ เพราะว่า แมลงวันทองมันเข้าไปทำลายแล้ว มันไปฝังไข่อยู่ข้างใน แล้วเวลาเราห่อไปมันก็จะเจริญเติบโตของมันปกติ แต่ข้างในมันจะเป็นหนอนนะคะ ระยะนี้ โอเคนะคะ แบ่งปันประสบการณ์กันค่ะ เล็กๆน้อยๆเป็นเกร็ดความรู้นะคะ จากสวนSmooth farmค่ะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ